สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า นี่คือท้องฟ้า ตอนเวลาตี 5ใกล้จะ6 โมง พวกเราตื่นแต่เช้าทุกวัน เพื่อที่จะมารอทำบุญใส่บาตรกัน และนี่ไม่รู้มารออะไร เนี่ยรออะไรจ๊ะ เนี่ย <laughs> วันนี้เราก็เข้ามาเก็บกวาดเศษใบไม้นะคะ ที่เราทำไว้เมื่อวาน พอดีเมื่อวานอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เหมือนจะเป็นลมแดดนะคะ ก็เลยต้องหยุดไว้ก่อน แล้วก็ช่วงบ่ายๆนี่ฝนก็ตกนะ ฝนตกแรงแล้วก็เข้ามาในสวนไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยเช้านี้ก็เลยต้องเข้ามาเก็บกวาดนะคะ จัดการให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะเศษใบไม้นี่มันเยอะมากเลย เราต้องเก็บให้มันเรียบร้อยก็ไม่ถึงขนาดว่าจะให้ดีมากนะ ก็แค่ว่าให้มันเดินได้สะดวกก็พอแล้วนะคะ ส่วนที่ตัดออกไปเมื่อวานนี้ก็จะมีแค่เถาของตัวว่านกลิ้งกลางดงนะคะ ส่วนเถามันที่เห็นห้อยๆอยู่เนี่ยก็ไม่ตัดนะคะ เพราะว่าจะเก็บเขาไว้นะคะ จะกินหัวเขาอะค่ะ กินหัวอากาศเขา ก็เลยต้องเก็บเขาไว้ก่อนนะคะ ก็ตัดเอาต้นกระถินนะคะ ต้นกระถินออกก็เอากิ่งกระถินมาทำพาดเป็นค้างให้บวบต่อได้เลยนะคะ แล้วก็พวกเศษพวกนี้ก็เอาไปกองรวมกันให้มันเป็นปุ๋ยหมักไปนะคะพอสักพักนะคะ วันนี้ท้องฟ้าเริ่มที่จะร้อนขึ้นมาอีกแล้วค่ะ แดดก็เริ่มร้อนขึ้นมาอีกแล้วนะพอดีก็เก็บกวาดพอเดินได้แล้วก็ต้องหยุดงานก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็จะต้องไม่ทำต่อแล้วค่ะวันนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามีเมนูจะมาแนะนำนะคะ ที่จริงตั้งใจไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่าเราจะทำเมนูนี้นะ เพราะว่าอาการเมื่อวานนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะคะ คนเป็นลมนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ ก็เลยเข้ามาหาวัตถุดิบกันนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกว่าจะทำตอนบ่ายฝนตกเข้าสวนไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนใจนะ วันนี้ต้องทำให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือลำข่านะคะ ต้นข่าอันนี้เราจะเก็บเอาลำข่าไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ชื่อเมนูของเราก็คือเมี่ยงข่าอ่อนนะคะ เมี่ยงข่าอ่อนเราจะตัดเอาลำข่าไป แล้วก็จะเอาส่วนที่อ่อนๆมาตำนะคะ ก็วัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือจะเป็นข่านะคะ เป็นหลักที่เหลือก็จะมีวัตถุดิบย่อยๆ เดี๋ยวเราเก็บข่าเสร็จแล้วเราก็จะไปเก็บวัตถุดิบอื่นๆต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ตัดข่าก่อนนะ ได้ค่ะพอแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ หัวตะไคร้ต่อนะคะ เดี๋ยวไปหักเอาหัวตะไคร้ต่อนิดหน่อยนะ เราจะไม่เอาเยอะเท่าลำคานะคะ เอาตะไคร้นิดหน่อยนะ ถ้าใครชอบกลิ่นตะไคร้เยอะๆก็เอาไปเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวตัดเอาลำของไพรดำไปลองด้วยนะคะ อยากลอง จริงๆแล้วก็ไม่มีในสูตรหรอก แต่อยากลอง อันนี้คือมะขามเปียกนะคะ มะขามเปียกนี้เราจะเอาแช่กับน้ำปลาร้าไว้เลยนะคะ ก็ไม่ใช่เคล็ดลับอะไรเท่าไหร่หรอกนะคะ คืออยากให้เนื้อมะขามเปียกมันยุ่ยเฉยๆ ให้มันนิ่มเฉยๆ มันจะได้ตำง่ายๆนะคะ อันนี้วัตถุดิบเราก็ไปเก็บผักมาเพิ่มนะคะ เอาไว้กินเคียงนะคะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็ลำแล้วก็ตัดเอาเป็นลำๆมา แล้วก็แกะ เอาใช้มีดปอกเลยนะคะ ปอกแล้วเราก็จะเอาแค่ตรงกลางนะคะ ตรงที่นิ่มๆอ่อนๆตรงกลางเลยนะคะ กลางลำเลยนะคะ ข้างนอกแก่ๆไม่เอานะคะ เพราะว่ามันเหนียวนะ ใช้มีดตัดแล้วก็ลอกๆเอาแต่ ตรงที่มันอ่อนๆนะคะ มันจะได้เคี้ยวง่ายๆนะ ตำง่ายๆนะคะ เครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเราขวดเดียว มันเป็นน้ำปลาร้าที่เขาปรุงสุก ต้มสุกแล้วก็ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เพิ่มแค่มะขามเปียกแค่นั้นเอง ส่วนผงนัวนะคะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ทีนี้เรา ลอกเปลือกลอกอะไรออกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใครไม่มีกรรไกรตัดก็ ใช้เขียงหั่นไปเลย อันนี้เราก็มาเริ่มโขลกกันเลยนะ ไม่ใส่กระเทียมนะคะ ไม่ชอบ อันนี้พริกแล้วแต่ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆ ก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ลงครกแล้วก็โขลกรวมกันให้ละเอียดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา มะขามเปียกที่เราแช่น้ำปลาร้านะคะ ลงมาทั้งปลาร้าทั้งมะขามเปียกเลยนะคะ แล้วเราก็โขลกรวมกันแบบนี้นะคะ โขลกรวมกันไปเลย เสร็จแล้วก็ชิมรสดูนะ ถ้าไม่พอใจในรสชาติของปลาร้าก็เพิ่มเติมก็ได้ไม่เป็นไรนะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจัดใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็มาเดี๋ยวมาลองชิมกันดูนะคะว่า มันจะเป็นยังไงนะ นี่เก็บมะเขือมาจากในสวนนะคะ มะเขือ อันนี้อร่อยมากเลย เป็นมะเขือน้ำนะคะ มะเขือขื่นมาจากประเทศลาว เนื้อกรอบหวานอร่อยค่ะ นี่กินไปด้วยอร่อยนะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะคะ นี่เราจะลองชิมแบบไม่ใส่ไม่กินกับผักนะ ลองกินโดดๆก่อน โอเคนะคะ หน้าตาแบบนี้คืออร่อยนะคะ นี่ก็ลองกับมะเขือมั่งนะ แล้วดูหน้านะ ถ้าหน้าอร่อยก็คือ ถ้าไม่อร่อยก็คือไม่อร่อย อันนี้คือชอบนะคะ แบบนี้ชอบนะ ใช้ได้นะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวลองกับ อยากจะบอกว่าอันนี้คือลองนะคะ อันนี้คือใบของไพลนะคะ ไม่ใช่ไพลเหลืองธรรมดานะคะ นี่ใบของไพลปลุกเสกนะคะ เพราะว่าสวนเรามีไพลปลุกเสกเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เอาใบปลุกเสกมาห่อเมี่ยงนะคะ มาพันเมี่ยง ดูนะ ว่ามันน่าจะอร่อยนะคะ ก็เลยลองดูนะ มันกินได้นะคะ ใบแบบนี้มากินกับพวกส้มตำได้นะ ใบไพลอะ ดูหน้านะ อร่อยนะคะ หน้าตาแบบนี้อร่อยนะ โอ้ ยกโป้งให้เลย โอเคนะคะ อันนี้ก็มีผักที่เก็บมาเคียงนะคะ ในสวนมีผักอะไรแล้วก็เก็บมานะ พลูคาวอะไรพวกนี้ ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็เก็บมาเคียงนะคะ